สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรวีแก้วญาตินะคะ อยู่สาขาการจัดการประมงและธุรกิจสัตว์น้ำ วันนี้เราจะมาทำแพนเค้กมินิกันค่ะสำหรับส่วนผสมนะคะ ก็จะมีนมจืดค่ะ น้ำตาลนะคะ เบกกิ้งโซดาค่ะ ผงฟูค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชหรือจะใช้เนยละลายก็ได้ค่ะ แล้วก็มาการีนหรือเนยจืดนะคะ ไข่ไก่1ฟองค่ะ แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ค่ะสำหรับนมข้นหวานนะคะ ก็จะเอามาราดตอนที่ว่าแพนเค้กเสร็จแล้วนะคะ ส่วนอุปกรณ์ค่ะ จะมีที่ร่อนแป้งนะคะ ชามผสมค่ะ ตะกร้อตีมือค่ะ แล้วก็ขวดบีบสำหรับบีบแพนเค้กนะคะ การทำเลยนะคะ 1 เทแป้งลงไปค่ะ ใช้ผงฟูเทลงรวมกับแป้งนะคะ แล้วก็ตามด้วยเบกกิ้งโซดาค่ะ จากนั้นร่อนแป้งค่ะ ก็ใส่ส่วนผสมที่เหลือกันเลยนะคะ ค่อยๆใส่ทีละนิดนะคะ ใส่นมข้นจืดค่ะ ใส่ในปริมาณครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ จากนั้นใส่ไข่ไก่ค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ตีจนเนื้อละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน นะคะ เนื้อก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหลวๆค่ะ จะทำให้แพนเค้กนุ่มมากเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเทใส่ขวดบีบนะคะ ค่ะ วอร์มกระทะให้ร้อนนะคะ จากนั้นเทแป้งที่เตรียมไว้ค่ะ เทเป็นจุดวงกลมเล็กๆนะคะ ค่ะไม่ต้องรอให้ นานเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสีจะไม่สวยค่ะ จากนั้นรอกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่เนยลงไปค่ะ เราใช้เป็นเนยจืดนะคะ ตามชอบเลยค่ะ รอให้เนยละลายนะคะ จากนั้นนำแพนเค้กที่ได้ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เทลงไปในกระทะค่ะ ผัดจนเนยทั่วทุกแผ่นนะคะ คะให้ดูว่าเนยในกระทะละลายหมดแล้ว จากนั้นก็ ปิดแก๊สแล้วก็นำขึ้นจัดจานเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแพนเค้กที่เสร็จแล้วนะคะ พร้อมรับประทานค่ะ